กับผมในนามของกรรมการวัดมัชฌิมวาทและตัวแทนคณะจัดงาน รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านปลัดจังหวัดสงขลาและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ให้เกียรติมาร่วมงานเทศกาลออกแบบปักษ์ใต้ซึ่งจัดขึ้นปีนี้เป็นปีที่สามนะครับ ในปีนี้เราจัดงานภายใต้แนวคิดหลาดลุ่มเลเมนูเทสใต้ เพื่อร่วมเฉลิมฉลองและเตรียมความพร้อมสู่การประกาศให้สงขลาเป็นเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้านอาหารนะครับ ภายในงานเราได้รวบรวมกิจกรรมที่สะท้อนถึงเสน่ห์และเอกลักษณ์ของภาคใต้จากชุมชนรอบลุ่มน้ำทะเลสาบครับ ทั้งในจังหวัดสงขลาเอง แล้วก็จังหวัดพัทลุงมาไว้ที่นี่นะครับ
ก็วันนี้ก็รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเข้าร่วมในกิจกรรมหลาดลุ่มเลเมนูเทสใต้ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมของเทศกาลงานออกแบบปักใต้ ในในวันนี้นะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าบริษัทเชฟรอนของเรานะคะแม้ว่าจะเป็นบริษัทพลังงานแต่พันธกิจหลักของเราอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการ การมุ่งสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชนที่เราเข้าไปดำเนินงานนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรายึดมั่นและดำเนินงานมาตลอดนะคะตลอดระยะเวลากว่า หกสิบ ปีที่เชฟรอนอยู่ในประเทศไทยนะคะ โดยความมุ่งหวังในการทำกิจกรรมเพื่อสังคมต่างๆเนี่ยก็เพื่อที่จะพัฒนาเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตแล้วก็ทำให้พลังคนของชุมชนเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะคะ
สำหรับงานออกแบบปักใต้ Design Week ของโซนวัดกลางนะคะ เรามาในธีมของหลาดลุ่มเลเมนูเทสใต้นะคะ โดยที่เราอะค่ะ ชูเรื่องของอาหารของลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาค่ะ โดยที่ ให้พระเอกนางเอกเป็นชุมชนรอบๆลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาค่ะ ทั้งพัทลุงสงขลานครศรีธรรมราชค่ะ ก็เลยอยากที่จะโชว์เมนูที่หากินยากบางเมนูก็คือหายสาบสูญไปแล้วแล้วก็รื้อฟื้นกลับมาใหม่ แล้วก็ได้สืบสานสืบต่อกันไปนะคะส่วนมากจะเป็นเมนูที่หากินทั่วไปได้ยากค่ะนอกจากเรื่องของบูธอาหารแล้วอะค่ะเราก็ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปอย่างเช่นเวิร์กช็อปการทำข้าวยำข้าวยำทำร้อยค่ะเป็นศาสตร์ของการ mix ของ ผักในข้าวยำกับ เรื่องราวของเขาเรียกอะไรน้ำราดเนาะน้ำยำค่ะจากพี่หยอยสวนสมลมนาพรุค่ะเครือข่ายกินดีมีสุขนะคะมีเรื่องของแกงส้มแล้วเหล่า ที่เรียกว่าเป็นกิมมิคของคนใต้ค่ะที่เป็นอาอาหารเมนู everyday แกงส้มกินได้ร้อยวันไม่ซ้ำค่ะงานนี้ก็จะมีดีไซน์การทำแกงส้มมีเรื่องของการทำหนมดูจากสถาบันทักษิณนะคะ นอกจากนี้จะมีเรื่องของการสอน ดูดาวค่ะจากหอดูดาวเฉลิมพระเกียรตินะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะเจ้าของพื้นที่ค่ะ ของวัดมัชฌิมวาสค่ะจะเปิดอุโบสถค่ะให้ชมจิตรกรรมฝาผนังนะคะสีฝุ่นเป็นพิเศษค่ะโดยมีเจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากรแล้วก็เจ้าหน้าที่ของวัดกลางเป็นคนบรรยายค่ะ
รื่นรมมากใช้คำนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราตื่นเต้นกับวัฒนธรรมที่มาหลอมรวมกัน นะครับ ชอบที่เอาไอเดียจาก ภาพฝาผนัง ในโบสถ์นะครับ ออกมาตีความแล้วก็แสดงเป็นมโนราทำให้เรา รู้สึก ตื้นตันกับวัฒนธรรมท้องถิ่นของตัวเองที่ ถูกพัฒนา ต่อยอด แล้วก็ส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ ได้รับรู้ถึงความงามเหล่านี้นะครับ ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่าส่งเสริมอย่างยิ่ง
กระแสตอบรับดีมากๆค่ะเรียกว่า feedback ดีมากค่ะ
ผลตอบรับค่อนข้างดีเลยครับ <laughs> คึกคักอยู่ครับคนเยอะครับ สนุกแล้วก็ได้รับอะไรหลายอย่าง ทั้งในเรื่องของการทำงาน แล้วก็เรื่องของการขายของแล้วก็บรรยากาศต่างๆด้วย
ครั้งนี้ครั้งที่สามค่ะ ใช้ได้ค่ะปีนี้มาใกล้ ปีนี้คนกันนะ วันนี้ซ่องวันแรกกันซ้ำกระแสตอบรับดีมา
ผลตอบรับเป็นที่ดีมากเพราะว่าเราพาพิซซ่าหน้ามันกุ้งสำน้ำเนี่ยที่นี่ที่แรก feedback กลับมาคือมันอร่อยก็เลยบอกว่ามีความมีความดีใจว่าเออเราครั้งแรกก็เลย ขอบคุณงานนี้มากที่ที่ได้พาเรามาออกบูธตรงนี้ค่ะ
หลังจากนี้นะคิดคิดว่าเราจะมีกิจกรรมต่อยอดไปเรื่อยๆของลุ่มน้ำทะเลสาบนะคะโดยเฉพาะ SONGKHLA ที่จะ เรียกว่าอะไรเข้าร่วมเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโกค่ะก็คิดว่าเป็นเป็น กิจกรรมเรื่องของอาหารลุ่มน้ำทะเลสาบซึ่งมีความเฉพาะเนี้ยค่ะก็จะมีกิจกรรมใหม่ๆอื่นๆสร้างสรรค์ขึ้นมาอีกเรื่อยๆค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีไฮไลท์เด็ดสุดๆเลยค่ะนั่นก็คือการแสดงชุดพิเศษค่ะเป็นการแสดงชุดของโนรามัชฌิมวาทค่ะที่ เรียกว่ายังไงดีนะเป็นการแสดงมโนราร่วมสมัยค่ะของศิลปินแห่งชาติอาจารย์ธรรมนิตนิคมรัตน์ค่ะ ร่วมด้วยคณะค่ะดีไซน์จากจิตรกรรมฝาผนังออกมาเป็นการแสดงรูปแบบใหม่ซึ่ง ตื่นตาตื่นใจกับ กับคนที่มาได้รับชมในงานอย่างมากค่ะ
ในฐานะเป็นคนดนตรีนะครับผม ผมทึ่งกับ การใช้วงดนตรีสามวงมาร่วมสมัยกันนะครับทั้งรองเงงทั้ง วง ของสากลนะฮะแล้วก็วงที่เป็นมโนรานะครับ ก็ชอบสิ่งที่ทั้งสามวงแจมกันรวมทั้งอาจารย์ธรรมนิตที่ นำความเป็นมโนรานะครับมาร่วมมาแสดงร่วมกับวงทั้งสามวงนี้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ว่าล้านเอ้ยแล้วป้าเออ โอว่าล้านเอ้ยล้านทราย โอ้ล้านเอ้ยล้านทราย ยังสบายเสียนักหนา โอ้ลูกคุณแม่คุณป้า พาเก้าอี้มานั่งคอย ตอนเย็น ผ่านมา โอ้เดินผ่านไปมาโอ้ตอนเย็นผ่านมา พ้นฝ่าปรอยปรอย และคูดใจลอย โอ้และคูดใจลอยไม่เคยมีคนจม พอฝนแรงง่าย โอ้พอฝนแรงง่าย คนมากมายเสียงครบ เชฟรอนไม่ละเลย โอ้เชฟรอนไม่ละเลยเขาเคยสนับสนุน เป็นผู้ชมนางนา โอ้ผู้ชมนางนาโนราก็อบอุ่น แล้วก็ขอพระคุณ โอ้ขอขอบพระคุณ ในไมตรี โอวานโนราชาตรี นี่ในเมือง SONGKHLA นู่นในเมือง SONGKHLA สืบทอดกันมา หลายร้อยปี ในหลายร้อยปีนี่ก็หลายร้อยปีสืบทอดกันมา หลายร้อยปี